สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
หมอทึ่งเจอเข็มฝังในสมองคุณย่านานกว่า แปดสิบ ปี เชื่อครอบครัวจงใจฆ่าตั้งแต่เกิด สำนักข่าวต่างประเทศรายงานเรื่องราวน่าทึ่งที่เกิดขึ้นในรัสเซีย กระทรวงสาธารณสุขซาคาลิน โพสต์ในโซเชียลมีเดียเทเลแกรมระบุว่า เคสหญิงวัย แปดสิบ ปีเข้ารับการตรวจเอ็กซเรย์สมอง ก่อนแพทย์ทึ่งพบเข็มยาวหนึ่งนิ้วอยู่ในสมอง เจาะเข้าไปเกือบครึ่งหนึ่งของกลีบสมองข้างซ้ายตามรายงานของสื่อท้องถิ่นเผยว่าคนไข้หญิงวัย แปดสิบ ปี ที่อาศัยอยู่ทางตะวันออกของรัสเซีย ยังอยู่ระหว่างการสังเกตอาการ และการฉีดยาไม่ได้ทำให้เธอปวดหัวหรือไม่สบายแต่อย่างใด เนื่องจากการผ่าตัดจะทำให้สุขภาพของคนไข้แย่ลง ดังนั้นจึงตัดสินใจว่าไม่ผ่าตัดเอาเข็มออก ด้านทีมแพทย์ระบุเพิ่มเติมว่าเข็มปักอยู่ในสมองของคนไข้คนนี้ตั้งแต่เธอเกิด เชื่อว่าเป็นเทคนิคการฆาตกรรมทารกที่พบบ่อยในสมัยสหภาพโซเวียตช่วงสงครามโลกครั้งที่สองที่เกิดภาวะขาดแคลนอาหารทั่วสหภาพโซเวียตและผู้คนมากมายต้องอยู่อย่างยากจนข้นแค้นเป็นเหตุให้ทางพ่อแม่จึงสอดเข็มเข้าไปในกระหม่อมที่ยังไม่ปิดบนศีรษะของทารกแรกเกิดหลังจากปิดจะมองไม่เห็นสิ่งแปลกปลอมทารกก็จะตายในวันต่อมาโดยวิธีนี้มักใช้เพื่อซ่อนหลักฐานในการก่ออาชญากรรมอย่างไรก็ตามสถานการณ์นี้เกิดขึ้นค่อนข้างมากเป็นธรรมดาในสมัยกันดารอาหารแต่ในท้ายที่สุดแล้วผลลัพธ์ที่คาดหวังก็ไม่บรรลุผลกับคนไข้รายนี้โดยไม่คาดคิดทารกเพศหญิงคนนั้นก็รอดชีวิตมาได้ราวปาฏิหาริย์และมีชีวิตยืนยาวจนกระทั่ง แปดสิบ ปีจนกระทั่งปัจจุบันนี้ทั้งนี้ด้านหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเข็มแทงทะลุกลีบข้างขม่อมซ้ายของเธอแต่มันไม่ได้ผลตามที่ตั้งใจไว้เด็กหญิงรอดชีวิตมาได้ซึ่งผู้ป่วยไม่เคยบ่นว่าปวดหัวจากอาการบาดเจ็บและไม่ตกอยู่ในอันตรายใดๆ
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณครับ